สวัสดีค่ะคุณติ๋วสาวบ้านนา เอาข้าวให้น้องมังคุดกิน อย่าอย่ายูมาทางนี้ลูกมันละตกพื้น
มาทางนี้ลูก
อ่าวันนี้นะคะก็นี่มาชมวิวทุ่งนา หลังฝนตกปรอยๆนะคะ ทุกคนก็มีลุง
ถ่ายน้องจากกัดจัน
ลุงกินน้ำขึ้นเป็นสายเลยนะคะ อ่าจะอยู่ข้างยอดพระธาตุเลยนะคะ สีสวยงามมากนะคะนู่นทุกคนมองเห็นไหม น้องกระจังก็ออกมาดู พี่มังคุดหิวน้ำบ่ลูก น้องกระจังออกมาชมวิวกับคุณยาย บาย วันนี้ไม่มีคลิปเลยเพิ่งถ่ายคลิปค่ะอาบน้ำเสร็จแล้วดื่มนมเสร็จแล้ว ใครคิดถึงน้องกระจังบ้าง
เอามันสวยๆเดี๋ยวเสื้อกันเดี๋ยวถ่าย
ไหนดูดิ อ่ายิ้มหน่อยค่ะลูกยิ้มหน่อย
อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
น้องกระจังออกมารับลมหน่อยนิดนึงอากาศเย็นสบายแล้
อันนั้นดูกล้องดูกล้องดู อ่ะดูกล้องดูกล้องดู
ว บาย บายบายกระจังค่ะ กระจังง่วงเหรอลูก
จะจะมาดูวิวของนางง่วงบัว
ฮะ
ตอนนี้นะตาเป๋ว
พี่มังคุดอันนี้นะ
เอาพี่มาพูดกันเลยอ่ะถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยนี่มีอยู่สองเลย มีอยู่สอง
เอาหลานละตกอ่ะมาเพ่ลูกมาเพ่มาเพ่มาเพ่อย่าไปหยอกยาย ไปเล่นอยู่ไปไปหนูไปขี่ไปเงี้ยวไป
ให้น้องมาหยอกยายอยากมาเลีย
มาเรียนน้อง พอละลูกพอละพอละอย่าไปเรียนน้องลูก
พอแล้วพอแล้ว
มารักแม่นี่เล็บมารักแม่เล็บเดี๋ยวแม่ก็จะไปอาบน้ำละ
มันต้องไปรักน้องดอกหยุดหยุดน้องหันพอแล้ว
มังคุดก็จะนั่งลงนั่งลงคอยคอยคอยลูกคอยคอยนั่งลง นั่งลงมาเฝ้าน้องอ่ะนั่งลงนั่งลง
ไม่ไม่พอแล้ว
นั่งลง
มังคุดห่วย
ดื้อเด้อคุณเด้อ
อย่าเอาไปผูกไว้ เข่งๆไว้ไล่ลงไปเติม
ไปไปไปเงี้ยว
ไปเดินเล่นมา
ก็จะผูกไกลๆจะไปขี่ไปเงี้ยว
ทำโทษเจ้าไง
บาย ทุกคนออกมารับลมค่ะ อากาศเย็นสบายค่ะ น้ำหายไปแล้วนะลูกลุงกินน้ำโอ้ยังจางๆ
อากาศ
จางๆหน่อยหนึ่งตอนละเดี๋ยวเนาะเหลือน้อยหนึ่ง
เหลือน้อยนึงลงหัวพระธาตุนี่
เดี๋ยวสีสวยงาม
มันยำติดติ๋วตรงนี้
ยำมาขี้หิน กัดไปแล้วตามภาษานะ
ปลา
กระจังออกมาชมวิวค่ะ
ขึ้นมาค่านี้ขนาดเลย
สบายมั้ง คุณยายมาเลี้ยงหนูแล้ว คุณแม่สบายหน่อยหนึ่งเลย พี่มังคุดก็อยากไปเลาะขนาด ไปบ่ได้ดอกไปบ่ได้เจ้านะไป แม่เอาขี้ข้านอาบน้ำให้ บรรยากาศยามเย็นๆนะคะทุกคน มาฝั่งนี้ก็เป็นต้นกล้วย มังคุด เอ้ยกัดไปทั่วคันเคียวคนคันเคียว
พี่มังคุด
โอเคนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่การรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ